สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม ไม่ได้ทักทายกันหลายวันครับ วันนี้มาแล้วครับมาแล้วครับสะออนอุดร TV ด้วยความเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกเทพเจ้าแห่งบูรพาทิศ ครับวันนี้ ก็ อยู่ข้างหน้า ทุกท่านนะครับก็จะเป็นพระบูชา พระบูชาของหลวงปู่ทิมอิสริโก วาระนี้นะครับจะสร้างในวาระปี 15 นะครับ นี่นะ วันนี้ผมยกขึ้นมา ถ่ายรูปเนาะ มุมอาจจะแปลกๆตา อ่ะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูเนาะ เป็นปี 15 นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อ โลหะเป็นเนื้อโลหะ น่าจะมีรมดำด้วยแหละนะน่าจะมีรมดำ อันนี้เป็นเปียกทองนะครับเป็นเปียกทอง หรือเนื้อโลหะมันออกไปทองแดงออกไปทองเหลืองเป็นโลหะผสมใน ยุค 15 องค์ใหญ่นี่จะหาเป็นมวลสารบริสุทธิ์นี่จะค่อนข้างจะยากหน่อย คือไม่ 100% นะครับนี่ด้านข้างนะ อ่ะ ดู ตัวนี้จะเขียนว่า วัดละหารไร่นะครับ ตัวนี้จะเขียนว่าวัดละหารไร่ นี่ครับจะเขียนว่า วัด ละหารไร่ แสงไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ ก็เป็นรูปแบบรูปลักษณ์ของ กริ่งชินบัญชร นะครับ เราคงจะเห็น นะเราคงจะเห็นอยู่ที่ วัดละหารไร่อยู่เนาะ ที่เป็นองค์ใหญ่ๆนะ มีที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่ว่าสมัยใหม่ ปัจจุบันจะมาทำเองนะ ก็มีที่มาจากองค์ครูองค์ปฐมก่อน อยู่แล้วนะครับ ถ้าไปที่วัดละหารไร่เขาจะเห็น ในอีกมุมหนึ่งนะครับมันจะมีคู่กับพระขุนแผนนะครับพระกิ่งชินบัญชรนะครับ เป็นตำนานที่เดียวนี่แหละครับที่โด่งดังที่สุดแล้วก็ ในเรื่องของบุญญาบารมีพุทธคุณเป็นเลิศนะครับ นี่อันนี้จะเขียนว่าอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับตรงนี้นะ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ สำหรับกริ่งชินบัญชร ทำไมเอากริ่งชินบัญชรมาให้ดูเนาะ นะครับก็อย่างที่นำเรียนเนาะ จัดเก็บช่วงเข้าพรรษาก็ทำความสะอาดอะไรสักหน่อยนะครับ หยุดยาวเนาะเพื่อนเนาะหยุดยาวนะครับผม กัลยาณมิตรทุกท่าน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ไปทำภารกิจ ใครจะไปไหนก็ขอให้สุขสมหวัง ทุกประการมาดูฐานครับฐานท่านจะเป็นแบบนี้ นะ ฐานท่านก็จะเป็นก้น อุดด้วย พระขุนแผนมีองค์เดียวครับพระขุนแผน ครับ เป็นปูนแล้วก็ อุดปูนแล้วก็ ปิดด้วยพระขุนแผนนะครับเป็นวาระ15นะครับแต่เขาไม่ได้เขียนนะ ในกิ่งตัวนี้ไม่ได้เขียนว่า15แต่ดูข้อมูลเป็น15นะครับ ใบหน้าของพระบูชา นี่ครับจะเป็นพระคล้ายๆกับเป็นพระประธานนะครับ ใบหน้าของท่านจะเป็นคล้ายๆกับพระประธานนะครับนี่นะ นี่เป็นพระประธานแต่ชื่อเรียกเป็นกริ่งชินบัญชร นะครับสวยงามเป็นหน้าพระบูชาเป็นหน้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะครับนี่ครับ จะไม่ใช่หน้าจีนหน้าอะไรแบบกริ่งองค์เล็กนะนี่ครับจะไม่ใช่หน้านี้นะครับจะไม่ใช่หน้านี้ เนี่ยครับจะไม่ใช่หน้ากลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็น เอาไฟดับ ครับหน้าท่านจะเป็นแบบนั้นเอาดูหน้าตักสักนิดหนึ่งเนาะหน้าตักสักนิดหนึ่ง ก็ สำหรับซองนะครับท่านใดที่ยังประสงค์อยู่ ก็ยังเหลืออีกเพราะว่าผมไม่ได้แจกเยอะนะครับ แจกเฉพาะส่วนที่ สายบุญท่านใดที่ประสงค์มาผมก็แจกครับที่ไม่ได้ประสงค์มาผมก็ไม่ให้ ไม่ได้แจกให้นะครับ ก็เกรงใจในภาวะอย่างนี้เนาะก็ไม่กี่ซองครับผมแจกไป น่าจะอยู่หลักไม่เกิน300ละมั้ง ไม่เกินนี้หรอกเนาะ ก็ดีทั้งหมดครับเพราะท่านที่ยังประสงค์เนาะเพราะว่าพี่ อะไรเนาะพี่ท่าน เดี๋ยวมีรายชื่ออยู่ ผมไม่มีไอ้นั้น พี่สุภกรหรือเปล่า สุภกรพลเสนหรือเปล่าหรือพี่อะไรเนาะ ไม่มีที่อยู่ของพี่เขาเนาะหรือ ของอัมพลโสมาบุตรครับอัมพลโสมาบุตร8 ริ้ว นะครับนี่แหละนะครับลองทักกันมาหน่อยนะครับแต่ท่านพระคพงษ์แสงแป้นนี่เรียบร้อยแล้วเนาะครับแล้วก็เริ่มทยอยส่งมาขอบพระคุณพี่ชายพี่ทองนะครับจากนครปฐมนะครับส่งเป็นลังใหญ่กลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะรอเปิดพร้อมกัน ก็ฝาก ถ้ายังไงแล้วก็แจ้งผมหน่อยเด้อทางไลน์นะครับผม นี่ครับหน้าตัก ถ้าฐานก็จะประมาณ6 นิ้วครึ่งนะครับ6 นิ้วครึ่งแต่หน้าตักท่าน5 นิ้วอยู่แล้วนะครับหน้าตัก5 นิ้ว ส่วนสูงก็จะอยู่ประมาณ 10 11 นิ้วครับผม ประมาณ 11 นิ้วประมาณ 11 นิ้วประมาณนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตรงเนี่ยครับประมาณ 10 นิ้วกับ ถ้าไล่เป็นเซนก็จะประมาณ27ครับผม27 เซนครับ นิ้วนะครับนี่คือ พระกริ่งชินบัญชรนะครับแต่เป็นเขาจะเป็นหน้าพระพุทธนะครับสวยงามครับ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่นะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเขาไม่ได้สร้างอะไรอีกแล้วนะส่วนถ้าเป็นกิ่งชินบัญชรยุคก่อนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นคนละหน้านะครับยุคนั้นเนี่ยจะเรียนแบบ วัดสุทัศน์นะครับเป็นกริ่งปวเรศนะครับวัดสุทัศน์ เป็นกิ่งปวเรศเนาะ โอเค เนี่ยกิ่งปวเรศตัวนี้ครับนี่กิ่งปวเรศรุ่นตัวนี้นะครับผมเป็นกิ่งใหญ่อันนี้แหละที่เราจะเห็น นะที่เราจะเห็นอยู่ในวัดละหารไร่จะเป็นองค์นี้ครับ องค์ปฐมนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ครับ นี่หน้าตาท่านจะเป็นแบบนี้ นะที่จะเห็นอยู่วัดละหารไร่นะครับเป็นกริ่งชินบัญชรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอักขระเลขยันต์ จานสวยงามครับ นี่นะ เดี๋ยวขยับแสงเข้าไปอีก เขย่าเสียงดังครับเขย่าเสียงดังเขย่าเสียงดังส่วนก้นก็จานแบบนี้นะครับก้นก็จาน นะจนก็ก้นก็จานยันมียัน3ยัน5ยันณเศรษฐี แล้วก็อักขระเลขยันนะครับตาม รูปแบบของหลวงปู่เนาะก็เป็นลูกศิษย์แหละครับจานลักษณะแบบนี้ ครับ นี่เลยนะครับผม สวยงามครับ ก็จะมีตัวนี้ลมดำนะลมดำก็จะก้นจะปิด นะในยกมันผมมีอันเล็กๆอยู่นะครับกำลังดูอยู่ว่ามันนั่นไหมนะครับมีเล็กๆกว่านี้นะครับแต่นี้องค์ใหญ่นะครับหน้า องค์ใหญ่หน้ารถก็ได้ใครจะตั้งหน้ารถนี่ก็เหมาะเหมือนกันหรือจะบูชาที่บ้านก็สุดยอดนะครับผม แล้วก็จะเป็นเนื้อพวกนี้ นะอันนี้จะสร้างก่อนนะครับอันนี้ จะสร้างก่อน น่าจะอยู่โน่นแหละครับลงไปถึง1012มาแล้วครับมาถึง15นะครับ แล้วตัวนี้ก็มาทีหลัง สร้างทีหลังเนื้อนะครับดูเนื้อ มวลสาร นะครับ ไม่ใช่ลมดำจะออกเป็นทองฝาบาทเป็นทองเหลืองเป็นโลหะเก่าครับนี่ครับผม แล้วก็ชุดนี้ก็จะตีโค้ด นะครับตีโค้ดที่ก้นของท่านนี่ครับ นี่นะโค้ดพวกนี้นะครับเป็นโค้ดณเม็ดงา อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ก้นก็จะต่างกันนะครับก้นตัวนี้จะอุดผง ปูนนะครับแล้วก็ แล้วก็ปิดด้วยพระกริ่งแล้วก็ขุนแผนเล็กนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ ก้นของท่านก็จะอุดประมาณนี้ไม่มีกริ่งนะครับแต่องค์นี้ก้นตันมีกิ่งนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับพระกริ่งชินบัญชรองค์ใหญ่ๆนะพอดีเก็บก็ถือโอกาสเอามาให้ กัลยาณมิตรเพื่อนๆได้เห็นกันนะครับใครที่มีใบก็อนุโมทนาสาธุนะครับเป็นของดีของสูงนะครับบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับอันนี้สร้างวันละประมาณ15นะครับอันนั้นก่อนนะดำๆเนี่ยชุดนี้ก่อน อันนี้ก่อน นะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับทีนี้ มันมีเนื้อเทียนด้วยนะนอกจากนี้อันนี้มีเนื้อเทียนด้วยนะครับผม แต่ก็อดที่จะมาให้สมาชิกเพื่อนๆได้เห็นกัน ไม่ได้นะอดไม่ได้อดไม่ได้เพราะอะไรครับเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่เลยครับเนื้อเทียนครับเนื้อเทียน นี่เลยครับเนื้อเทียน เนื้อเทียนองค์นี้นะครับก็ อยู่กับผมนี่ไม่ต่ำกว่า5ปีนะอยู่กับผมไม่ต่ำกว่า5ปีหลังจากที่ ลุยตะลุยตะลุย นะครับ ไปทุกที่ทุกทางนะไม่ใช่ธรรมดา <laughs> นะครับ นี่เลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ปัดเลยนะครับถ้าปัดเขาก็จะ มีหลุดแล้วก็มีสว่างสวัยขึ้นมานะครับเป็นเนื้อเทียนนะครับเพื่อนๆครับผม เป็นเนื้อเทียน นี่ครับ เป็นองค์เดียวกันทรงเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่อันนี้ท่านเป็นเนื้อเทียน มีข้อแตกต่างอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ นะเดี๋ยวให้ดู รอบด้านก่อนให้ดูรอบด้านก่อนครับจับแรงไม่ได้ ผมก็ต้องอันนั้นใหม่แล้วครับนี่องค์เนื้อเทียนนะครับ นี่นะ นี่ครับ ด้านหลังครับ เพื่อนสังเกตบางคนเห็นสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าเนาะผมก็แปลกใจเหลือเกิน มันก็มีอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูจะชี้ให้ดู เป็นเนื้อเทียนออกน้ำตาลครับผมเป็นเนื้อเทียนออกน้ำตาล ตัวนี้สร้างวาระปี15นะครับ ข้อแตกต่างจาก กริ่งเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมยกกริ่ง จากองค์นี้นะ ข้อแตกต่างกัน เดี๋ยวยกมาไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวผมจะจับกล้องแพนกล้องไป นะครับข้อแตกต่างก็คือตัว ฐานครับผม ฐานตัวนี้เขาจะมี นี่ครับฐานตัวนี้จะมีคำว่าพระกิ่งชินบัญชรนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกเนาะ แล้วก็ด้านหลังของท่านก็ จะเขียนคำว่าวัดละหารไร่แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ก้นท่านก็จะเป็นปิดปูนแล้วก็มีขุนแผน หนึ่งองค์ประมาณนี้ นะครับ สำหรับพระโลหะชุดนี้นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นเนื้อเทียนครับ รูปร่างพิมพ์ทรงเหมือนกันทุกประการ แต่ที่ไม่ต่างกันก็คือข้างล่างนี้ไม่มีนะครับ ข้างล่างนี้ไม่มีตัวอักขระพระกริ่งชินบัญชรนะครับนะ ที่ต่างกันนะจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ นะครับด้านหลัง จะเขียนคำว่า กริ่ง พระนี่กริ่งชินบัญชรครับ แล้วก็หลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับสลัก15นะครับนี่นะครับที่แตกต่างกับ องค์ใหญ่แล้วก็ดูฐานท่านนะครับ นะฐานท่านก็จะปิดด้วย นี่นะครับปิดด้วยพระขุนแผนนะครับพระขุนแผน นี่ครับฐานก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเทียนทั้งองค์นะครับ เสียงดังก้นปิดเสียงดังนะครับอุดปิดมีเสียงด้วย นี่นะครับมีเสียงด้วยเป็นกริ่งชินบัญชรนะครับ น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ และที่พิเศษคืออะไรนะครับดูพระพักตร์ท่านนะครับสมาชิก กัลยาณมิตรทุกท่านครับดูพระพักตร์ ผมก็แปลกใจเพราะว่า ก็วางไว้เก็บไว้ในตู้ที่มีกระจก มันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะแต่ก่อนนะครับผมมันไม่ใช่เป็น เอียงๆแบบนี้นะครับท่านสง่างาม เหมือนกันกับองค์นี้นะเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่คือความแปลก นี่ครับท่านจะเหมือนกันเลยนะครับกับองค์นี้ เดี๋ยววางคู่กันเลยดีกว่า เอาให้เห็นหน้าเนาะ เนี่ยครับเขาท่านจะหน้าเหมือนกันตัวนี้เลยครับหน้าเหมือนกัน คือตรงๆแบบเดียวกันนี่แหละนะตรงๆแบบเดียวกันนี่แหละเนี่ยตรงๆแบบเดียวกันแบบนี้ แต่องค์นี้นะครับหน้าท่านเอียงครับ ผมก็มาสังเกตเห็นท่านเอียงเอียงเหมือนหลวงปู่ทิมเลย นะครับเนี่ยครับ ก็เลยเป็นผมก็แปลกใจ เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน แต่ก็เป็นไปได้ถ้าเผื่อว่าเราคิดไปทางว่าเขาเป็นความร้อนเนาะโดนความร้อนอะไรต่างๆก็อาจจะให้เทียนมีปฏิกิริยาเพราะมันร้อนมากนะครับ ผมไม่ได้สังเกตเลยนะจนกว่ามาถึงพรรษานี่แหละมันออกตู้ผมเช็ดปัดฝุ่นสักหน่อย ก็มาสังเกตเห็นท่านเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ทรงท่านจะเอียงแบบนี้ครับ ผมก็เลยแปลกใจ เหมือนหลวงปู่เลยอ่ะเหมือนหลวงปู่ทิมเลยครับ เนี่ยครับเหมือนหลวงปู่ทิมเลย เพราะองค์ปกติท่านจะต้องตรงเนาะ แล้วก็ไม่ได้แตกชำรุดเสียหายอะไรนะครับยังปกติทุกประการนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับ เนี่ยสมบูรณ์ทุกประการนะครับสมบูรณ์ทุกประการ ก็แปลกดีครับแปลกดี นะครับ นะเป็นลักษณะคอก้มลง ก้มลงน้อมลงนี่ครับคอจะก้มลงน้อมลงละเอียง เหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะครับผม นะเหมือนหลวงปู่ทิมเลย เนี่ยครับ ผมก็แปลกใจ แปลกใจนะครับแปลกใจเหมือนหลวงปู่ทิมเดี๋ยวจะ เนี่ยครับองค์นี้เขาจะตรงเนาะองค์นี้เขาจะตรงครับผม เนี่ย เขาจะคอตรงแบบนี้แหละ อันนี้เอียงครับเอียงครับ เหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะครับนั่งเป็นประธานเหมือนหลวงปู่ทิมเลยเดี๋ยวจะเอาหลวงปู่ทิมมาให้ดูเนาะองค์ที่หลวงพ่อท่านนั่งครับ หลวงพ่อจะนั่งเอียงของท่าน เดี๋ยวอันนี้ลงก่อน เอาอันนี้ขึ้น เนี่ยครับ จะเหมือนกับหลวงปู่ท่านนั่งเอียงๆแบบนี้ เห็นไหม นี่ครับ ท่านจะเอียงหน่อยเห็นไหมครับคอจะเอียงหน่อย เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย นี่ครับเหมือนกันกับหลวงปู่ทิม ท่านนั่งเลยนะครับ ไม่ตรงผมก็แปลกใจ มีอะไรแปลกๆครับมีอะไรแปลกๆแต่ว่าสันนิษฐานว่าก็โดนความร้อนเลยความร้อนก็มาอยู่ท่านี้เนาะไม่เอ็นหลังเนาะ ไม่เอ็นหลังนะครับไม่เอ็นหลัง แล้วคราวนี้ ในพระ ในยุคนี้นะมันจะมี เดี๋ยวจะเอาของเก่ากว่านี้ครับยุค15มีนะครับผมไม่ใช่ไม่มีพระบูชาแบบนี้มีนะครับ มีนะครับจากถิ่นบ้านค่ายระยองเกลี้ยงหมดแล้วล่ะนะผมการันตีเลยตอนนาทีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็กระแสน้องๆเขาแจ้งมาว่าระวังให้ดีครับตัวนี้ นี่ครับองค์หลวงปู่ท่านจะเอียงยังไงก็ต้องเอียงครับนี่องค์หลวงปู่อันนี้โบราณเลยนะครับนี่สังเกตตัวนี้นะ อันนี้เก่ากึกโบราณเลยนะครับนี่นะเนี่ยก้นแบบนี้ นะครับเจอที่ไหนเอาเลยนะครับเก็บเลยครับเป็นของแท้ของหลวงปู่ แน่นอนนะครับที่เป็น ถ้าออกปูนแบบนี้นะเก่าแบบนี้ครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าตามบ้านมันน่าจะมีอยู่นะครับแต่ว่าท่าน จะอยู่บนหิ้งบนอะไรของท่านนะครับนี่ครับของโบราณของหลวงปู่จะเป็นพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่เราไม่ค่อยเห็นกันนะ เราจะเห็นกันกับชุดนี้นะครับ แล้วก็องค์เล็กอื่นๆ นะครับสำหรับหลวงปู่ทิมอิสริโก ท่านจะนั่งคอเอียงๆแบบนี้ทุกอันนะครับรูปลักษณ์ของหลวงปู่จะเป็นแบบนี้ มันก็เลยมาดูเอ๊ะมันคล้ายกับหลวงปู่เลยนะเนี่ยผมว่ามัน ท่านนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมคล้ายกันเลยนะ คอเอียงๆนะครับมันไม่ตรงอ่ะ นะปกติมันก็ต้องตรงอ่ะเนาะ เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันเอา ก็เลยถือโอกาสเอามาแชร์กันซะนะเผื่อเพื่อนๆอยาก จะเห็นนะครับหรือเอ๊ะกริ่งอันนี้มันมีด้วยเหรอนะก็ถือโอกาสซะเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้เป็นเนื้อเทียนนะครับข้างหลังเป็นโลหะ นะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับผมอ่ะ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคงจะมีสาระบ้างไม่มากก็น้อยนี่ครับผม หน้าหลวงปู่จะเอียงนะครับองค์ข้างหลังจะตรงนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับเป็นพระกริ่งชินบัญชร นะครับผมเดี๋ยวมันมีเก่ากว่านี้เนื้อแบบเดียวกับที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนื้อนี้เลยนะครับเนี่ยเนื้อพวกนี้ประมาณพวกนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีที่มาที่ไปอยู่นะครับแล้วก็กิ่งต่างๆนะครับทางวัดทางหลวงปู่ท่านไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นะครับโอเคครับผมเอาบุญรักษา ทุกท่านทุกคนครับมีความสุขเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยครับทำอะไรให้สุขสำเร็จจงทุกประการนะครับผม ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่านนะที่ยัง เป็นกำลังใจให้กันอยู่เข้ามาทักมาทายก็ดีนะครับมาคอมเมนต์ก็ดีนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านสุขสมหวังจงทุกประการนะครับ โอเคนี่เลยนะบารมีหลวงปู่ไปถึงทุกท่านนะแปลกดีครับผมแปลกดีครับผม สาธุสาธุสวัสดีครับ